สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพันธ์ทองใส ปวสสองแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสื่อสารสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต คือเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ที่เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าด้วยกัน โดยอาศัยเครือข่ายโทรคมนาคมเป็นตัวเชื่อมเครือข่าย สอง เว็บไซต์และโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ เว็บไซต์คือแหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลเอกสารและสื่อผสมต่างๆ เช่น ภาพ เสียง ข้อความของแต่ละบริษัทหรือหน่วยงาน โดยเรียกเอกสารต่างๆ เหล่านี้ว่าเว็บเพจ และเรียกเว็บหน้าแรกของแต่ละเว็บไซต์ว่าโฮมเพจ สาม วิธีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้สารบนเว็บ หนึ่ง การค้นหาในรูปแบบ Index Directory สอง การค้นหาในรูปแบบ Search Engine